สวัสดีค่ะ ตัดผมไปเมาส์ไปกับพี่เอกแล้วมัน ก็เลยบอกว่าอยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาได้ฟังนิดนึงว่าพวกพี่คุยอะไรกัน
ครับ
พี่แจ็คเป็น พี่แจ็คกับคุณพ่อเนี่ยเป็นเป็นแฟนคลับพี่เอกในเรื่องของเพลงเอ่อจันพันดาว
อืมอืม
จันพันดาวเนี่ยจะเอาแต่คนที่ชีวิตรันทดมาร้องเพลง บางคนเป็นโรคผิวหนังมากมายนะสะเก็ดเงินอะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหมตามจริง
โอเค
บางคนบ้านไม่มีหลังคาฝนตกพายุเข้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันของจริง
แล้วพี่สงสารบางทีพี่นั่งดูคลิปพี่ร้องไห้ มันจนจริงๆพี่พี่พี่ก็เลยยิงคำถามว่า พี่เอกเคยช่วยไหมถ้าเป็นแจ็คอะหลังรายการเลิกอะแจ็คจะควักเงินส่วนตัวให้พี่เอกบอกว่ามันมากกว่านั้นฟังเลยค่ะ
ก็ คือส่วนมากแล้วเวลาคนที่ไปที่นั่นน่ะมันไม่ใช่เป็นเฉพาะไม่ใช่เฉพาะคนที่
ด่าให้เสร็จเลยเอาเลย
ไม่ไม่ใช่เฉพาะคนที่ไปเข้าแข่งขันนะมันจะมีคนที่เป็นญาติ
ได้เลยค่ะ
ที่อะไรอย่างเงี้ยไปรวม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 กันน่ะ
เอาแรง
แล้วเราก็ รวมเงินกัน ส่วนมากเนี่ยพี่ซีจะเป็นคนที่แอบช่วยเยอะ
ๆอ่าเพราะว่าบ้านเขาฐานะดีอยู่
พี่ซี พี่ซีบางที
เขาเลยว่าไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ช่วย
คือคือ คือบางทีผมเคยเห็นนะอันนี้พูดถึงพี่ซีก่อนนะ
อ่า
อ่ามีอยู่เคสหนึ่งที่แบบน้องเขาแบบต้องการเงินสามหมื่นบาท
อ่า
ถ้าไม่ได้เงินสามหมื่นบาทเนี่ยแบงก์ก็จะยึดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ออกไปกินข้าวกันกับกับพี่ซีกับพี่ไฮเงี้ยแล้วอยู่ๆพี่ซีก็เดินไปที่ตู้
อืม
เอ ที เอ็ม
อ่า
แล้วเราก็บอกพี่ซีไปทำไมไปกดตังค์อ่ะเนี่ยตังค์ที่พี่เอกก็มีบอกอ๋อพอดีโอนตังค์ให้น้องแล้วเขาจะไม่ค่อยพูดเขาจะไม่บอก
อืม
ว่าเนี่ยเขาโอนเราต้องมาซักว่าโอนไปไหนโอนทำไมอ๋อโอนตังไปให้น้องเมื่อตะกี้เนี่ย
อืม
ที่ที่เราถ่ายรายการน่ะ คือโอ้โอนไปให้สามหมื่น นี่คือ
มัน
นี่คือพี่ซี
อืม
อ่าแต่ว่าอย่างในส่วนของพี่เหมือนกันก็แล้วแต่ว่าในเคสบางเคสอย่างบางเคสที่แบบ คนแก่มากเราก็หาเงินขวัญถุงให้เขาคือพี่ฮายพี่เอกพี่ซีสามสี่คนก็รวมตังกัน
อืม อืม
แล้วก็ให้เขาแต่ในเคสบางเคสบางคนแบบว่ามาแล้วไม่ได้ฟอกไตมาเลย
อืม อืมอันนี้ไม่ได้มาแข่งขันแต่มา
แบบมา ไม่มามาด้วยกันเป็นญาติกัน
เป็นญาติเป็นญาติคนร้อง
บางบาง บางทีไอคนที่ร้องเพลงอ่ะร้องเพื่อเอาตังค์ไปช่วยคนที่ฟอกไตนี่แหละ
อ๋อ
แล้วมาตัวเขียวปัดเลย เราก็โทรศัพท์รถโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยให้เขาเอารถมารับ
อืม
แล้วก็เอาคนคนป่วยใส่ไปเลยแล้วเราก็บอกเลยก็เอาเงินให้ให้เขาไปอีกก้อนหนึ่งสำหรับที่เขาจะได้ไปฟอกต่อ
อืม ผูกผ้านิดนึงใช่แล้วก็อืมอันนี้ในเคสที่มาช่วยใช่ไหมเป็นรับไปเลย
นี่ คือคือมันเป็นอะไรที่
น่าสงสารนะ
เหมือนเรามีพระมาที่รายการทุกวันอ่ะหนูแล้วเราก็ได้ทำบุญทุกวัน
อ่าถูกต้องทำทานอันนี้ทำทาน
โดยที่ โดยโดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย
อืม
พี่ไฮพี่ยงพี่พี่ซีทุกวันเนี้ย เราจะมีเงินก้อนหนึ่งเวลาเราไปถ่ายรายการเพราะรายการเรารับมาเป็นเช็ค
อ่า
ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรอ่ะหนูสองเทป
อืม อืม
มันก็ได้นิดเดียวอ่ะ
อืม
ไม่ได้เยอะบางทีพี่ขาดทุน
อ่าเพราะว่าไปช่วยเขา
เพราะเอาให้ไปหมดแล้ว
อืม
ก็บางทีคิดในใจนะว่าจะไม่ให้ในนี่พูดจริงๆบางที
เมาไปเลยเมาไปแป๊บหนึ่งอ่ะ
บางบางทีบางบางทีก็เคยนึกในใจแบบไม่ไม่ให้ดีกว่าเทปนี้อะไรเงี้ย พอ อ่ะ คุยคุยไปรู้เรื่องเข้าไปอะไรเข้าไปเอาอีกละก็
สงสาร
ใช่ มัน มันเยอะจนกระทั่งแบบว่าเรา
ได้อยู่
เราเองเราเรารู้สึกเลยแบบว่า
หน้ามันไม่อยาก
เฮ้ยเงินสิบบาทเงินยี่สิบบาทเงินห้าสิบบาทของเขาเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเราแบบเยอะมากมาย แล้วแต่ละคน อ่า ผมเคยถามอย่างนี้นะ ผมเคยถามว่าคุณเคยใส่เสื้อผ้าตัวที่แพงที่สุดของคุณราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่าร้อยเก้าเก้า คุณเคยกินอาหารที่แพงที่สุด ครั้งละเท่าไหร่ ชีวิตเขาเขาบอกว่าเขากินอาหารเขาไม่เคยเกิน คือสูงสุดก็คือสองร้อยหรือร้อยกว่าบาท หรือไม่ถึงร้อย คือเอาว่าสูงสุดกินกันทั้งครอบครัวก็คือไม่เกินสองร้อยบาท นั่นหมายความว่าเราก็กลับมาคิดด้วยตัวเองอะว่า แล้วก็กลับกลับไปถามผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองอะนะว่า อ้าวแล้วที่คุณใฝ่หาเงินกันสองสามร้อยล้านหรือทะเลาะกันด้วยเงินเป็นพันพันล้านหมื่นล้านอะไรเงี้ยคุณเคยหันกลับไปมองคนพวกนี้ไหมที่เขาไม่เคยมีเสื้อผ้าใส่เลยแบบเขามีใส่แค่ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาททั้งชีวิตอ่ะคุณอายุเขาตั้งห้าหกสิบปีแล้ว
อืม อืม
เขาเคยได้ใส่เสื้อแพงที่สุดคือร้อยเก้าสิบบาท มันเจ็บไหมในประเทศไทยอ่ะ
เจ็บนะ
ไม่ไม่รู้คือพี่เองพี่มีความรู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่แต่โดยสรุปรวมนะแจ็คพี่เอกอะคิดของพี่เอก
อืมอืม
ตกลงว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดเนี่ยคืออะไร ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการศึกษา
อ่า
เราเรามองจากคนกลุ่มพวกนี้ที่มาเนี่ย เอ่อเรารู้ได้ว่าทำไมปัญหามันถึงเกิด ปัญหามันเกิดเพราะว่าทุกคนขาดการ planning ขาดการศึกษาคนที่อยู่ในต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้การการบริหารการจัดการ management ตัวของเขาเองอ่ะมันล้มเหลวตั้งแต่การจะมีลูกการที่จะให้ลูกเรียนหนังสือการจะต้องทำงานด้วยทุนด้วยภาระด้วยหน้าที่ต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ใหญ่จะต้องรับรู้มากกว่านี้ก็คือคุณทำยังไงเรื่องการศึกษาให้คนไทยได้มีการศึกษาเท่าเทียมกันในรายการที่เคยมีคนอายุเด็กสิบเจ็ดปีเนี่ยว่าอ่านหนังสือไม่ออก
อืม อืม
เนี่ยผมบอกว่าอยากฉีกหน้ารัฐมนตรีศึกษาไหมอย่างเงี้ย
อืม
คือ คือเด็กสิบเจ็ดปีอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ
สิบเจ็ดใช่
แล้วมัน ตายแล้ว
ทำไมเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เนี่ยพี่แจ็คดีนะที่พี่แจ็คเป็นแฟนคลับเลิกงานดึกก็เลยได้ไปทันเห็นแล้วพ่อแจ็คติดมากรายการนี้พอจะได้ช่วยคน
มันเป็นรายการดิบจริงๆนะหนูแต่
ดิบ
คือสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคนที่ทำงานอยู่ในสังคมหรือคนที่เขามีที่จะอ้าปากได้แล้วก็อยากให้ดูนะเพราะดูแล้วมันเติมใจให้ตัวเอง
อืม อืม ใช่
แล้วมันลดทิฐิ แล้วเขาลดความอยาก
อืม
ก็อยากจะรู้ว่าจะอยากไปทำไมนักหนาในเมื่อคนที่เขามีเงินกินข้าววันละร้อยกว่าบาทเนี่ยเขายังมีหมายถึงว่าถ้าเขาอยู่รวมพ่อแม่ลูกแล้วเขามีความสุขอ่ะ
อืม
เออเขาแบบ เขามีความสุขอะแล้วไอ้คนที่มีเป็นร้อยล้านพันล้านอะ
ไม่สุขบ้านนี่ยิ่งกว่าอีก
แล้วเวลาป่วยอะถามซิว่าอยากได้เงินเพิ่มล้านหนึ่งหรือว่าอยากให้ขออยากให้ให้ไข้หายอยากให้โรคหายเราเคยขออะไรไหมอะสมมติคนมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านอะ
เนาะ อืม
เวลาป่วยคุณขอว่าขอเพิ่มอีกสักร้อยไหมล่ะ
<laughs> ไม่อยากได้แล้วเหรอ
ผมว่า ผมว่าคุณขอแค่ว่าขอให้โรคภัยเราหายด้วยเถิด
อืม
เพราะมนุษย์อะผมว่าเกิดมาทุกคนอะมันควรจะต้องแบบ ดูแลกัน
อืม
แล้วก็เป็นมิตรกัน เพราะในมุมของคนอ่ะหนูมันมีมุมมุมมุมขอโทษนะมุมเหี้ยกับมุมไม่เหี้ยมุมมันมีทั้งหมดเลย
ใช่พี่
อย่างพี่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้ดีทุกเรื่องพี่ก็เหี้ยบางเรื่อง
อืม
แต่เราก็อยากเข้ามุมเหี้ยสิ แล้วก็เข้าหามุมดีสิ
ใช่
มัน แล้วนี่นะก็ดีนะเป็นเรื่องของการ ได้ออกโซเชียลไป
อืม
แต่โซเชียลเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่า ทุกอย่างก็จะดีนะบางคนเกลียดกันในนี้โดยที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำไป
ใช่ เดี๋ยวมารอบสองเรื่องของการช่วยเหลือคนที่พี่เอกไปสอนอ่ะมาเล่าคลิปอีกคลิปหนึ่งค่ะ